สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel มื้อนี้พี่นี่สิสิได้มารีวิวในการกินสปาเกตตี้ทะเลค่ะ สปาเกตตี้ทะเลเนาะค่ะเนาะน้ำซอสค่ะพี่น้อง มีกุ้ง มีหมึก แล้วก็มีหอยแมงภู่ค่ะ จ้ะสปาเกตตีทะเลค่ะ แฟนพี่นี่มากมักนะกะสิมีสลัดกินกับพอจ้ะพี่น้องค่ะ สลัดเนาะค่ะเนาะอ่าหนึ่งช้อนโยเกิร์ตธรรมชาติค่ะหนึ่งช้อนโยเกิร์ตธรรมชาติ แล้วก็น้ำส้มบาซามิค่ะ น้ำส้มบาซามิ
หลายอย่างหลายแนวตัวตัวตัวหน่อยตัวใหญ่ สับขาวกินสับดำ
น้ำส้มบาซามิค่ะ เพราะว่ามันก็เก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่นี่อยากกินเห็นเบิดก็เลยว่าท่านได้เปิดขวดใหม่
สองคม
แล้วกะ
ตัดอ้อย
กระเทียมค่ะ
ขอ
กระเทียมบดด้วยจ้ะ
หน่อยขาดใจ
กระเทียมบดหนึ่ง
ที่หน่อยที่ใหญ่เลื่อยโค้ง
หนึ่งกีบ
ออกมาเบิ่งเอาเด้อ ขวดหน่อยขวดใหญ่
จ้ะ กระเทียมบดหนึ่งกีบ
มาเลือกเอา
อ่า ซอสปรุงรส
ไปพัดตัดหญ้าไปเลื่อยโค้ง
ซอสปรุงรสแล้วค่ะ
ปูก้อนหน่อยก้อนใหญ่
น้ำมันมะกอกค่ะ พี่น้อง
ที่ขีดมีดสแตนเลสเกี่ยวเกี่ยวเข่าเกี่ยวหน่อยเกี่ยวใหญ่
พี่นี่ใส่พริกไทยอ่าพริกไทยป่นสำเร็จรูปเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็ตีใส่กันค่ะ แซ่บแซ่บสูตรนี้พี่น้องค่ะ พี่นี่เฮ็ดมาแล้วเฮาแทนมายองเนสเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันกับประยุกต์ดอกจ้ะ แล้วก็ใส่ลงในสลัดเลย
มาแล้วเด้อครับเด้อหน่วยรถขายของ
เสียงโฆษณา แล้วก็หอม หอมสดด้วยจ้ะพี่น้อง หอมสด แล้วเราก็คนใส่กันค่ะ คน น้ำสลัดพี่นี่เฮ็ดง่ายๆค่ะ แต่ว่าแซ่บพี่นี่มักแห้งแห้ง เป็นหวานๆจักหน้อยค่ะ แล้วก็เราก็เทใส่ถ้วยใส่จานค่ะ บางที่พี่นี่ก็อยากกินอาหารฝรั่งเนาะค่ะเนาะ นานๆทีจ้ะพี่น้อง นั่น เห็นบ่ เห็นบ่คะพี่น้อง อืม กระดาษ สปาเกตตี้ พี่นี่เฮ็ดสีเผ็ดแน่อยู่เด้อจ้ะโอ้ยลม พี่นี่เฮ็ดสีเผ็ดแน่อยู่จ้ะ แล้วก็มีแบบพริกหน่วยกัดกินพร้อม พี่นี่เดี๋ยวเราแปลงเอาเด้ พออยู่เมืองนอกพี่นี่อยากกินเผ็ดๆจังซี่สปาเกตตี้มันก็เลี่ยนเนาะค่ะเนาะพี่นี่ก็หาแนวมาใส่ มีหอดอัน มีหอดอันถั่วงอกด้วยจ้ะ อยู่เมืองนอกเขาต้องหาแนวมากินให้มันคือของไทยจักหน่อย พี่นี่กินแบบนี้ค่ะอยู่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ตอนแรก แต่ว่า ตั้งแต่ว่า ตอนตอนไปอยู่สวิตใหม่ๆเฮ็ดบ่เป็นเมนูนี่ พี่นี่เฮ็ดอัน เฮ็ดกินอยู่เมืองไทยกะไปกินอยู่ร้านอาหารมันนี่ก็เลยรู้ว่าเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าเขาบ่ใส่กะเพราเด้ฝรั่ง พี่นี่ดัดแปลงใส่กะเพรา แซ่บคักพี่น้อง รสชาติจัดจ้าน มีพริกมีลูกโดดพร้อม คิดอยากหาลังเทียเนาะพี่น้อง มันเหลืออยู่สปาเกตตีอยู่กำหนึ่งพี่นี่ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของซะ ถ้ากินที่เดียวใส่อันข้างนอกเครื่องก่อนพ่อเกลือนิดนึง รสชาติออกมาเป๊ะ พี่น้องคะ ที่นี่ไปกินอยู่ร้านอิตาเลียน ก็มาประมวลประมวลผลเอาว่าเขาเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ <laughs> ก็แซ่บอยู่เดะล่ะแฟนเพิ่นมักอยู่ น้ำสลัดแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บบ่ลืมบ่เลือนเลย สามีเพิ่นสิเฮ็ดง่ายๆน้ำสลัดใส่แต่น้ำมันมะกอกกับอัน กับบาซามิแล้วก็แล้ว ทีนี้ต้องมีโยเกิร์ตต้องมีกระเทียมเพราะว่าเราบ่กินกระเทียม อืม แห้งกระโปรงขาวแบบที่นี้พี่น้องเอ้ย เครื่องซักผ้าแห้งบ่มี <laughs> จะมันคักซะเด้อ พุ่นละเดือนธันวาพุ่นละสิได้เครื่องซักผ้า เที่ยงแล้วแหมพี่น้องจ๋า อีกสิบเอ็ดเอ่อสิบเอ็ดโมงเลยตอนนี้ แล่นต่ำหน้าต่ำหลัง อืม อยู่เมืองนอกพี่นี่หาแนวกินคือของไทยเนาะสปาเกตตีพี่นี่ก็ใส่ อ่า ถั่วงอก แท้ สปาเกตตีซอสมะเขือเทศแห้งเลี่ยนแห้ง ทีนี้ต้องใส่พริกป่นใส่ถั่วงอกถึงตัว ให้มันคือไทยที่สุด ปลาหมึกต้องลวกซะก่อนเด้อพี่น้องมันจังสิบ่หยาบ ลวกประมาณจักสามนาที แล้วก็นอกน้ำเย็น สิบ่หยาบเลย อืม แซ่บน้ำสลัดกระพ้องกัน กลับมาพี่นี่ก็สิมาย่างเห็ดไข่สิเฮ็ดใส่บาตร มื้ออื่นเฮ็ดผัดขิง หรือสิเฮ็ดไข่ก็บ่รู้ ได้เห็ดไข่มาห้าสิบบาท อืม ฝรั่งกินบ่ได้ดอกพี่น้องเผ็ด ถ้าฝรั่งอยู่ ใช้พริกไม่เดียว มาแรกๆได้กินพริกด้วยเดียว มาเดือนที่สามที่สี่พริกสองหน่วย พอลึงแล้ว ค่ะพี่นี่ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เพราะว่าก็สิก็มีคลิปอืม เฮ็ดสปาเกตตีนำกันยาวเนาะค่ะเนาะ คลิปละคำค่ะพี่น้อง พริกไทย ภาษาฝรั่งเศสว่า poivre poivre จ้าพี่น้อง พี่นี่ก็สิได้อำลาพี่น้องนะจ้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นี่เด้อค่ะพี่นี่สิได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปสร้างสรรค์เฮ็ดคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้าส่งรักส่งความห่วงใยให้ทุกคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย